กาหางเกี้ยวยุคต้นพิมพ์เล็ก
มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก
ใช่
พิมพ์ไหนหายาก
พิมพ์เล็กหายากกว่า
ทำไมถึงหายาก
มีทั้งว่าน จำนวนสร้างน้อยไง
สร้างน้อยนะ
ใช่ มีว่านยา มีว่านดอกทองดินก้นวอว่านมหามหานิน
ดำนี่นะครับ
ใช่
สีนี้นะครับ
ใช่
หายากไหมพี่เสือหายากไหม
หายากดำหายากมากยางดำแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกัน
โอ้ดำหายาก
มีพรมีอะไร ต้องดูในหนังสือ
อืม
ท่านจะบอกข้อมูลหมด แต่ละนี้เราไม่บอกข้อมูลเราแค่บอก
สุด เราไม่บอกไม่บอกเราบอกว่า
คร่าวๆว่ามันแบบนี้ยังไง
อืม
คุณก็ไปหาคุณเอาเอง
คือคือ อย่างนี้เนี่ยทำทำน้อย
ทำน้อย แต่ของเรามีเยอะนะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิพี่พี่พูดตรงค
ชุดนี้ทำไม่ถึงร้อยองค์
ไม่ถึงร้อยองค์นะครับก็ทำน้อย
แต่ที่สอบถามครูบาบอกว่าท่านกดทุกปีนะ
ทำทุกปี
กดแต่
แต่มันก็น้อย
วันนะเวลานั่นคือสามสิบองค์สี่สิบองค์ห้าสิบองค์
มันก็น้อย ทุกปี
สิบองค์ ใช่ เราไม่รู้จำนวนที่ท่านสร้างแน่นอนว่าท่านไม่จดบันทึกไว้
อืม อืม
นะ
แต่หายากแน่นอน
ใช่
เรื่องเสน่ห์เป็นไงครับเจรจา
โอ้ ส่วนมากพวก ธุรกิจ
นักธุรกิจ
ใช่
ต่างชาติเนาะ
เจรจาหรือว่ามีมีเว็บไซต์อย่างเงี้ย ในวงเว็บอ่ะ มันแบบหนุนดวงไง
อืม หนุนดวงนะ
สายกาเสน่ห์อยู่แล้ว อืม
ทุกวันนี้ก็แทบจะหมดเนื้อหมดตัวแล้วนะครับว่าเสน่ห์เนี่ยนะฮะ
เพราะท่าน สร้างสไลกาก่อนตอนนี้ท่าน
อ๋อ
อ่า ผีเสื้อหรือ butterfly คือสร้างที่หลัง
นาฬิกาก่อนเป็นวิชาเอกของท่านเอ๊ะนี่เม็ดเม็ดนี่เม็ดอะไรพี่เสือ
ใช่ กระสันหินไง
อ๋อข้าวสารหินนะครับนี่นะ
ใช่
นี่นะครับ
ยิ่งฝังพลอยยิ่งแปลกๆยิ่งแบบ ราคายิ่งแรง
ยิ่งแพงเนาะ
ยิ่งแพง
สนนราคาเป็นไงครับ
ราคาเมื่อสมัยก่อนตอนท่านดังๆไปนอกก็องค์ห้าหกหมื่น
ห้าหกหมื่นเนาะ
ใช่
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นใช่ไหมครับหรือว่า
อยู่อย่างนั้นไหม อยู่ราคาขึ้นมาอีก
ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
ขึ้น
อืมโอ้โหนี่ก็งงดำ
แต่อยู่ที่คนที่ขายนะบางคนก็ขายถูกคนก็ขายแพง
ครับขายถูกก็ตกควายไปเลยฮะ
อยู่ที่ต้นทุน ต้นทุน
นะ
บางคนขายได้แสนหนึ่งกับขายสองหมื่นก็มี
คือผมต้องขายให้แพงนะเผื่อใครมายืมตังค์
จัดไปสิ แต่ช่วงนี้ทองก็เก็บซะนะทอง
โอ้เหลืออยู่แค่นี้นะฮะ
ไม่ต้องใส่แล้ว
ดูท่าทางจะไม่รอดนะเดือนนี้แล้วฮะ อ่านี่ครับท่านผู้ชมนะฮะสาริกานะนี่พี่เสือฮะกับซอนะฮะนี่ยืนยันว่าเป็นตัวจริงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะไปตลาดกันแล้วนะฮะสาริกาจะหิวข้าวกันแล้วนะนะ
โอเค
โอเค